ราศีนี้เตรียมตัวเฮ เงินเทมา วาจาพารวย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพยากรณ์ดวงชะตา หลังดาวพุธเคลื่อนย้ายตำแหน่งกันอีกครั้งแล้วค่ะ โดยจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงเวลาตีสามสี่สิบสี่นาทีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม โดยดาวพุธในหลักโหราศาสตร์นะคะ เขาเป็นดาวธาตุน้ำค่ะ จะให้ความหมายนะคะในเรื่องของการเจรจา ความคิด การวางแผน งานตัวแทนต่างๆค่ะ เช่นนายหน้านะคะ หรือว่าเซลล์นั่นเองค่ะแล้วก็จะส่งผลในเรื่องของไหวพริบนะคะ การติดต่อสื่อสาร งานพูด งานเขียน การปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นนะคะ อาจจะรวมไปถึงเรื่องของจิตใจที่จะมีความเรรวนอยู่บ้างนะคะ เพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวที่โคจรนะคะ แบบแปรปรวนรวนเรค่ะ บางทีก็เดินช้า บางทีก็เดินเร็ว เดินหน้า แล้วก็ยังมีถอยหลังอยู่บ้างในบางครั้ง ครั้งนี้นะคะเขาจะอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเป็นระยะเวลา สามสิบห้า วันค่ะ และทั้ง สิบสอง ราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดกันบ้าง ตามไปเช็คดวงชะตาพร้อมๆกันค่ะ โดยอาจารย์ไว้นะคะ หมอดูโอป้าค่ะ เขาได้ทำนายไว้ดังนี้นะคะ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ จะมีข่าวดีนะคะ ให้ได้ตื่นเต้น อาจจะเป็นดวงที่จะได้รับทรัพย์สินใหม่ๆ ของชิ้นใหญ่ หรือจะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่มีเข้ามาเพิ่มเติมค่ะ คู่ของคุณจะนำโชคลาภมาให้ งานก็จะรุ่ง เงินก็จะพุ่ง ความรักก็สุดแสนจะบรรเจิดค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ การเงินจะเข้ามาแบบไวๆค่ะ อาจจะมีการได้เดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศ คนโสดค่ะ มีดวง มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดนะคะ อาจจะได้เจอคู่หน้าตาที่คล้ายๆกัน เป็นบุคคลที่หน้าตาดีแถมยังเป็นเนื้อคู่สายเปย์อีกด้วยล่ะค่ะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาเพิ่มเติม ตลอดในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ จะได้รับเงินใน ทุกๆช่องทางนะคะที่เราได้ลงทุนลงแรงทำไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กหรือว่าเงินก้อนใหญ่นะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยก็จะได้รับเป็นแบบก้อนใหญ่ค่ะ จากที่เราได้ลงทุนไว้นะคะ ก็จะได้เห็นผลกำไร มีช่องทางแล้วก็มีโอกาสในการที่จะขยับขยายธุรกิจเพิ่มด้วยค่ะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎนะคะ ดาวพุธได้โคจรย้ายออกจากเรือนวินาศค่ะ ปัญหาต่างๆที่เคยประสบพบเจอมานะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่บ้าง ปัญหาเหล่านี้ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ การค้าขายก็จะเริ่มกลับมาคึกคัก ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าก็จะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนรวมไปถึงสั่งออเดอร์ล่วงหน้ามากมายค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะเป็นราศีที่ปากพารวย จะคิดจะพูดจะทำอะไรนะคะ ก็ให้พูดแต่สิ่งมีมงคลค่ะ การเจรจานะคะ หรือสำหรับผู้ที่ทำงานนายหน้าต่างๆที่จะต้องใช้วาจานะคะ ในการที่จะตกลงปิดดีลต่างๆนะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์ ดาวพุธย้ายเข้าเรือนวินาศ หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะได้เจรจาแบบลับๆ มีโอกาสนะคะจะได้รับเงินเข้ามา เพื่อที่จะใช้จ่ายหนี้ เพื่อที่จะนำไปหมุนเวียนในธุรกิจค่ะ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป มีโชคใหญ่แบบจัดเต็มค่ะ งานที่กำลังรอลุ้น โปรเจกต์ที่เราคาดหวังผลการตอบรับต่างๆ จะสำเร็จ ปิดการขายได้แบบยอดเยี่ยมค่ะ รวมไปถึงได้รับผลงานนะคะ ให้หัวหน้าให้เจ้านายค่ะ ได้ปลื้มอกปลื้มใจกันด้วยค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลค่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป จะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน จะมีการลงทุนใหม่ๆ เห็นผล เห็นกำไรที่ดี เป็นจังหวะดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆนั่นเองค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ดาวพุธย้ายออกจากเรือนมรณะ ไม่เครียดเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ทีเดียวค่ะ ทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ล่ะค่ะ จะได้เริ่มลงมือทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจว่าจะทำ คราวนี้ค่ะ เป็นโอกาสดี เป็นจังหวะชีวิตของคุณแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ขอเพียงแค่ลงมือทำ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้มีสิ่งที่ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ ในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ต้องรอบคอบ และมีสติ คิดให้ครบในทุกๆด้าน หลังจากสิงหาคมไปแล้วนะคะ จะเจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่หวังไว้ และสิ่งที่รอคอยค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ชาวราศีมังกร ดาวพุธย้ายออกจากเรือนอริ ต้นเดือนก็จะเริ่มมีคนดีๆ กัลยาณมิตรที่ดี หัวหน้างานที่ดี รวมไปถึงบริวารลูกน้องที่ดี เข้ามาช่วย เข้ามาผลักดันงานของคุณให้สำเร็จ เป็นการร่วมมือลงแรงกันในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย หรือว่าจะเป็นกำลังสมองนั่นเองค่ะ และธุรกิจนี้นะคะ จะก้าวหน้าไปได้ด้วยดีค่ะ ดวงคู่ครองของคุณเป็นดวงที่มาหนุนกัน เป็นดวงที่จะพากันรวยค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ดาวพุธย้ายเข้าเรือนอริ หลังวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ระวังปัญหาในเรื่องของการเจรจา อาจจะปิดดีลกันไม่ได้ ตกลงในส่วนของสัญญาต่างๆกันไม่ลงรอยเท่าไหร่ อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างในบางเรื่อง คุณต้องใช้สติและไหวพริบ ปฏิภาณต่างๆที่มีขุดมาทั้งหมดเลยค่ะ และนำมาแก้ไขสถานการณ์ที่มีอยู่ตรงหน้า รับรองค่ะ ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ คุณเอาอยู่แน่นอนค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน การค้าขายได้กำไรดีค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป จะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา ให้คุณได้ตื่นเต้น ให้คุณได้ใจฟู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชค เรื่องงาน เรื่องการเงิน จะมีสะพัดเข้ามาตลอดในทั้งช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ และจากที่เราได้เคยลงทุนลงแรงไป ก็จะเป็นในช่วงของการปันผลกำไรกลับคืนมาค่ะ